โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้คือผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Clover M แต่ Vs One Punch Man World ต้องบอกก่อนว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยไม่ได้กะว่ามาสร้างดราม่าแต่มันมีโพสต์ของแอดมินเนี่ย มาถามเลยนะครับว่าถ้าสมมติ One Punch Man เปิดเนี่ยตัวของเธอเนี่ยจะทิ้งฉันไปหรือเปล่าตอนแรกเนี่ยผมทำคลิปก่อนหน้านี้เป็นคลิปดราม่าเกี่ยวกับการ เอาการ์ด skill มาขายดีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแล้วผมก็พูดทิ้งท้ายเนี่ยว่าถ้าสมมุติเนี่ย One Punch Man World เปิดเนี่ยตัวของตัวเกมอาจจะมีการเอาตัวของการ์ด skill มาขายก็ได้เพราะว่า spoil นะครับนะ spoil นะ One Punch Man World เนี่ยเขามีประกาศแล้วว่าประมาณ สามสิบเอ็ด มกราคมก็คือเดือนหน้าจะเปิดเกมอย่างเป็นทางการซึ่งแล้วแต่ time zone ของแต่ละฝั่งมันอาจจะเป็น สามสิบเอ็ด ตัวของมกราคมเนี่ยของฝั่งอเมริกาถ้าเป็นของฝั่งถ้าเป็นของฝั่งบ้านเราเนี่ยมันอาจจะเป็นวันที่หนึ่งกุมภาประมาณนั้นอ่าแล้วก็เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเลือกอะไรอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าแล้วแต่ความคิดเห็นแล้วกันนะครับเนาะก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใครหาในส่วนตัวของร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำ Maru Shop เลยเพราะร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่าสามปีแล้วก็ร้านเขารับเติมทั้ง Black Clover M Free Fire อาร์ วี และรวมถึง Roblox ด้วยเผื่อใครอยากเติมผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วนะครับแล้วก็เผื่อใครหาในส่วนตัวของกลุ่ม Black Clover M อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองชื่อว่า Black Clover M ซื้อขายและเปลี่ยน by AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยสามารถเข้ามาจอยที่กลุ่มได้เลยแล้วกันครับแล้วก็เผื่อใครนะครับหาในส่วนตัวของกลุ่ม One Punch Man World นะครับอันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองเหมือนกันชื่อว่า One Punch Man World นะครับซื้อขายและเปลี่ยน by AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยสามารถเข้ามาจอยได้เลยแล้วกันนะครับเหมือนกันเลยอ่ะโอเคตอนแรกเนี่ยผมพูดไปคลิปก่อนหน้านี้ผมเพิ่งลงคลิปไปเลยนะแล้วกลายเป็นว่าตอนนี้ผมอยู่ในกลุ่ม Official หลักของตัวอ่า Black Clover เลยนะครับแล้วก็ ขอย้ำนะครับอันนี้คือแอดมินกลุ่มเลยแล้วก็เป็นเพจ Official ของตัว Black Clover M เขาคือผู้ดูแลขอย้ำเขามาโพสต์ว่าถ้า One Punch Man World มาพวกเธอจะทิ้งฉันไปไหมกลายเป็นว่ามันโบ๊ะบ้ามากคลิปก่อนหน้านี้ผมพูดถึง One Punch Man World ไปหยกๆเลยแล้วกลายเป็นว่าเฮ้ยแอดมินเนี่ย ตัวของเพจตัว Official ของ Black Clover เนี่ยมาพูดแบบนี้เลยแสดงว่าอย่างที่บอกนะว่า spoil มันมาแล้วแหละนะครับว่า สามสิบเอ็ด มกราคมเนี่ย One Punch Man World เนี่ยจะเปิดนั่นเองเพราะฉะนั้นก็ เตรียมรับแรงกระแทกสลับตัวของแบบว่า One Punch Man ได้นะครับ One Punch Man เนี่ยเขาก็มีการ spoil มาเรื่อยๆแล้วประมาณนี้นะ One Punch Man World อ่ะเผื่อใครไม่รู้ One Punch Man World เป็นเกมประเภทไหนถ้าจะให้พูดคือมันเป็นอ่าเรียกได้ว่าผมมองว่าเป็น action อาร์ พี จี แล้วกันนะครับเป็นเกมที่เน้นลง dungeon นะครับแล้วก็เป็นตัวเกม action ไม่ใช่เหมือน Black Clover นะ Black Clover เรียกว่า Turn Based อาร์ พี จี อ่าเป็นการจัดทีมวางตัวละครแล้วก็มีการเปลี่ยนตาซึ่ง อ่าเปลี่ยนกะเปลี่ยนตาในการตีกันเข้าใจไหมใครความเร็วกว่าใครความคล่องตัวเร็วกว่า ก็จะเปิด skill แต่ถ้าเป็น One Punch Man World คือมันเป็น action อ่ะมันคือเกม action เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกได้ว่ามันมือมากๆ ตัว สอง ตัวเกมเนี่ยเป็นเกมแบบ อาร์ พี จี เหมือนกัน แต่อีกฝ่ายหนึ่งเป็น Turn Based อีกฝ่ายหนึ่งเป็นตัวของ อาร์ พี จี ไอเป็นตัวของ Action อาร์ พี จี ประมาณนี้อ่า mechanic ในการเล่นมันก็แตกต่างกันใช่ไหมถ้าเราเลือกได้ หนึ่ง เกมเนี่ยเราอยากเลือกอะไรเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแบบว่ามุมมองของเราแล้วกันนะครับ อันนี้อ่าเดี๋ยวให้ดู gameplay เล็กน้อยนะครับ อ่าคือมันเป็น action เลยอ่ะ อันนี้คือ One Punch Man เนาะแล้วก็ผมทดสอบรอบก่อนแล้ว โคตรมันนะครับ โคตรแบบโคตรมันนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับแน่เป็นไง แต่ว่ามันใครมือถือไม่ถึงเนี่ยระเบิดนะครับ บอกเลยว่า โอ้โห เกมมันแบบเอฟเฟกต์กระฉูดกระฉาดมากนะครับเนาะอ่ะประมาณนี้แล้วกัน พอมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ อันนี้คือผมให้ดูแค่เล็กน้อยแล้วกัน ถามว่าถ้าเป็นเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเนาะจะเล่น One Punch Man World ไหม หรือว่าเลือก Black Clover เหมือนเดิมเนี่ย ถ้าเลือกได้หนึ่งอย่างเนี่ยเพื่อนๆจะเลือกอะไรประมาณนี้แล้วกัน ลองคอมเมนต์ดูนะครับเนาะก็ถือซะว่าเป็นแบบอ่าแบบ อ่าร่วมกิจกรรมอะไรก็ได้นะครับ ถือว่าเป็นการคอมเมนต์ขำๆก็ได้ แต่ส่วนตัวเนี่ยคิดว่าถ้าเป็นไปได้ส่วนตัวผมก็อาจจะเลือกเล่นทั้ง สอง เกมนั่นแหละ เพราะว่าอีกอันนึงมันเป็น action อีกอันนึงมันเป็น turn-based ใช่ไหมนะครับเราก็สามารถเล่นได้พร้อมกัน แต่ถ้าใครไม่มีเวลาเล่นเนี่ย แล้วเลือกได้ หนึ่ง เกมเนี่ย ถ้าถามผมเนี่ยครับถ้าถามผมเนี่ยให้ผมเลือกได้ หนึ่ง เกมเนี่ยผมเลือก One Punch Man World นะ เพราะว่าอันดับแรกคือแปลกใหม่ แปลกใหม่เลย เพราะว่าเป็นเกมที่แบบว่า โอ้โห ผมเล่นครั้งแรกคือแบบไอ้เชี่ยเกมมึงขนาดนี้เลยเหรอวะ คือมันทำเกมมาดีมาก มันแบบ มันแบบสุดอะนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกมันมันใหม่ มันหวือหวา มันเป็นอะไรที่แบบอย่างที่บอกเนาะของใหม่อะข้าวใหม่ปลามันประมาณนั้นนะครับ มันก็แบบรู้สึกสนุกมากในตอนเล่น แล้วก็หลาย ๆ อย่างเนี่ยมันค่อนข้างโอเค แต่ว่า Black Clover เนี่ยผมเล่นมาแล้วก่อนหน้านี้เซิร์ฟญี่ปุ่นประมาณ เจ็ด เดือนอะเปิดเซิร์ฟไทยอีกมาประมาณ หนึ่ง เดือน รวมๆ แปด เดือนแล้วอะมันก็รู้สึกแบบ เข้าใจไหมเรารู้สึกแบบโอ้กูกูเหนื่อยกับการเล่นมึงเหลือเกินอะไรประมาณนี้ แล้วก็ผมรู้ patch ในอนาคตทั้งหมดแล้วอะมันก็เลยอ่า drop ความอยากเล่นกระหายอยากเล่นไปด้วยอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นผมอ่ะผมก็อาจจะเลือกเล่นทั้ง สอง เกมนั่นแหละนะครับ เพราะว่าเป็นยูทูบเบอร์ด้วยใช่ไหมก็ต้องทำคอนเทนต์ด้วยของทางทางของทั้ง สอง เกม แต่ถ้าเลือกเล่นได้จริงๆเนี่ยเลือก One Punch Man World เพราะว่าถ้าจะถามนะครับตัวของ Black Clover M เนี่ยมันเป็นมาตรฐานของเกม Turn Based อาร์ พี จี มันเป็นการใส่ rune เป็นการปลดล็อก Effect Skill เป็นการหาตัวซ้ำเป็นการหาการ์ดใช่ไหมแต่ว่าหลักๆเลยมันไม่มี มันแตกต่างจากถังซานนะถ้าจะพูดนะครับ อันนี้พูดตามตรงนะ ถังซานเป็นเกมที่มีวงแหวนหรือเรียกว่าเป็น rune ก็ได้ ที่สามารถปรับเปลี่ยน skill ของตัวละครให้มันแปลกใหม่ขึ้นได้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่ว่า Black Clover อ่ะมันไม่ได้มีระบบ rune ซึ่งทำให้ตัวละครมันแตกต่างอ่ะเออประมาณนั้นใช่ไหมแต่ว่า One Punch Man World อ่ะนะครับ One Punch Man World เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันมีระบบ rune แล้วปัญหาคือ rune มันไม่ใช่แค่ใส่ครบ สอง ชิ้น สาม ชิ้นบวกพลังโจมตีบวกอัตราคีบวกอะไร ในระดับสูงๆอ่ะพอเราเลือกฟาร์มด่านแล้วก็เลือกเล่น rune ดีๆอ่ะมันจะมีเขียนไว้นะครับว่าถ้าเราใส่ rune นี้ครบสามชิ้นตัวละครอ่าปูปูอ่าปุริปุริแมนนะครับถังอ่าตัวของอ่าไอตัวไซตามะร่างชุดนอนหรือว่าตัวละครอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะมี step ในการ counter attack ที่เปลี่ยนไปและมันก็จะมีเอฟเฟกต์อีกอันนึงที่เป็นของตัวของอ่าไอตัว อ่าโซนิกนะครับตัวของ Atomic Samurai มันจะมี rune พิเศษที่แบบใส่ครบสามชิ้นหกชิ้นเอฟเฟกต์ skill ของเราหรือว่าการ counter attack หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะเปลี่ยนไปด้วยเออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าใส่ rune แล้วก็เอฟเฟกต์เปลี่ยนเว้ยคือมันยังมีการที่แบบว่าใส่ rune ครบไปมันจะมี rune พิเศษของมันอะเราต้องมานั่งฟาร์ม rune ตัวนั้นให้ skill ของเราแตกต่างกันได้อ่าประมาณนี้แล้วก็ตัวละครเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยมี skill ที่ไม่ซ้ำกัน อีกอย่างหนึ่งเนี่ยตัวละครตัวเดียวเนี่ยมีประมาณสามร่างอย่างเช่นเจนอสมีร่างคุณธรรมมีร่างระดับ เอส อาร์ มีร่างระดับไอ้ไซบอร์กร่างไฟอย่างเงี้ยแต่ละตัวละคร skill ไม่เหมือนกันแถมตัวละครตัวหนึ่งเนี่ยมีการเปลี่ยนเป็นโจมตีไกลโจมตีใกล้ skill ก็ไม่เหมือนกันเออตัวละครหนึ่งเนี่ยมีสี่ skill ก็กลายเป็นแปด skill มี counter attack ที่ไม่เหมือนกัน คือมันมันรู้สึกแบบมันเป็นอะไรที่มันหลากหลายแล้วมันก็แบบข้าวใหม่ปลามันอย่างที่บอกเนาะแล้วก็ เอ่อผมเล่นแล้วผมรู้สึกแบบเออว่ะมันได้และอีกอย่างหนึ่งนะครับมันเป็น action อาร์ พี จี ก็จริงและหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราต้องเล่นจนมือหงิกหรือเปล่าใช่ไหมเราต้องมากดเองถ้าเราผ่านด่านครั้งแรกครับมันมีกด auto เว้ย เออผ่านด่านครั้งแรกมีกด auto แล้วมีอะไรรู้ไหมมีการ auto แบบปิดหน้าจอแบบอารมณ์ประมาณแบบอ่ะเรา auto ไปนะแล้วก็ปล่อยมันไปเลยอะไรประมาณนั้นเออมีการกด auto ด้วยมีการกดกวาดล้างแบบว่า แบบกดสู้สิบครั้งยี่สิบครั้งอะไรประมาณนี้คือมันรู้สึกว่าเออว่ะมันก็ดีมากๆอย่างที่บอกอีกอย่างเนี่ยมันเพิ่งมีการทดสอบรอบแรกแล้วเรายังไม่ได้รู้อะไรมากอ่ะเออผมผมแบบ รู้แค่นิดเดียวอ่ะนะคิดว่าแต่ว่าก็พอแบบทำให้แบบ end game ได้อยู่อะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าตอนที่เปิดทดสอบเนี่ยผม end game ทุกอย่างเลยผ่านทุกอย่างผ่านทุกตีบอสอะไรประมาณนี้เลยแต่แค่ผมขี้เกียจเล่นตัวของเนื้อเรื่องหลักที่มันเป็นตัวของ quest ที่แบบต้องมานั่งวิ่งต้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าตีบอสตีอะไรที่เป็นแบบการฟาร์มด่านผมผ่านหมดเพราะฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันค่อนข้าง ข้าวใหม่ปลามันพอสมควรนะแล้วก็แบบอย่างที่บอกอะมันเป็นอะไรที่มันใหม่อะเราก็แบบเฮ้ยอยากเล่นอยู่ดีเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้แล้วกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่ามันมันมันไม่ผมไม่ได้มาสร้างดราม่านะเพราะว่าใครจะเล่น Black Clover ก็เล่นไปมันไม่ผิดเพราะว่ามันเป็นความคิดเห็นของเพื่อนๆใช่ไหมแต่ว่าเกมใหม่มันจะเปิดก็คือ One Punch Man World อย่างเงี้ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกเล่นใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นมันก็แบบธรรมดาอยู่แล้วนะก็มาคอมเมนต์ได้ตามสะดวกแล้วกันผมก็เอามาพูดตามนี้เพราะว่าอย่างที่บอกอยู่ๆแอดมินเขาก็มาพูดพูดอย่างนี้เลยผมก็เลยแบบเฮ้ย เฮ้ยแอดมินเขารู้ด้วยเหรอว่าตัว Black Clover ไอตัวของ One Punch Man World เนี่ยจะเปิดเร็วๆนี้อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็รอเล่น One Punch Man World ได้แล้วกันเนาะแล้วก็เผื่อใครหากลุ่มนะครับอันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองเลยนะครับชื่อว่า One Punch Man World นะซื้อขายและเปลี่ยนบาราฟอมรี่สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยก็สามารถเข้ามาจอยได้เลยแล้วกันครับก็ถือว่าเป็นการพูดกันแบบ เปิดใจเลยแล้วกันนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเลือกเล่น ทั้งสองเกมหรือว่าเลือกเล่นเกมใดเกมหนึ่งเนี่ยอยากเล่นเกมอะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่าบางคนก็เติมไปประมาณ สามหมื่น กว่าบาทอย่างเงี้ยถ้าจะให้เปลี่ยนเกมเล่นเลยก็เสียดายใช่ไหมประมาณนี้ผมคิดว่าหลายๆคนที่เป็นสายเติมเนี่ยอาจจะยังเลือกเล่นทั้งสองเกมอยู่นั่นแหละนะครับเนาะแต่ว่าเอ้ยไม่ลองเล่น One Punch Man World ก็ไม่ใช่เกมมันสนุกจริงๆกล้าพูดได้เลยว่าสนุกจริงๆแต่ถ้าถามเรื่องกาชานะ อย่างเฮี้ยเลยครับอย่างอย่างอย่างเฮ่เลยคือแบบร้องกากอ่ะคือผมแบบ โอ้โห คือบอกเลยว่าใครคิดว่าตัวของ Black Clover M เนี่ยเกลือใช่ไหม ไอ้เฮี้ยนี่เกลือกว่าครับ มันการันตีเก้าสิบครั้งไม่เท่าไหร่ส่วนใหญ่มันล็อกเว้ย มันจะมีใบกาชาตอนแจกมาตอนทดสอบรวมๆกันเนี่ยประมาณเก้าร้อยกว่าใบมั้งประมาณเก้าร้อยกว่าใบผมเปิดมาเนี่ยการการันตีนะผมได้ประมาณเจ็ดสิบห้ากับแปดสิบตลอดมันเหมือนเป็นล็อกไว้เลยว่าแปดสิบคุณจะได้คิดสภาพแล้วใบกาชามันแพงกว่า Black Clover อีกมั้งเออ ผมมีครั้งเดียวเท่านั้นที่เคยเปิดได้ตอนสามสิบโล ผมว่าการรี ไอ ดี เกมนี้ต้องแพงมากแน่ๆแล้วก็การได้หนึ่งตัวละครเนี่ย มันเก่งมากครับคือถ้าใครได้การ์ด skill อย่างร้องคือไอ้เหี้ยเกมมันเกลือตรงไหนรู้ไหมเกมมันเกลือตรงการันตีมันไม่ได้การันตีได้ตัวละครระดับ เอส อาร์ เว้ย มันการันตีได้การ์ดด้วย ผมแบบเปิดกาชาผมจำได้ผมทำคลิปไว้ความเกลือนะไอ้ที่นี่บัตรซบกว่าเยอะเลยครับ ใครบอกว่า Black Clover M เนี่ย เฮ้ยแม่งเกลือมากตอนการันตีแล้วมึงยังมาสุ่มตัวละครใช่ไหมเออแต่อย่างน้อยคุณได้ตัวละครใช้ อันนี้การันตีรอบที่เก้าสิบ มันมีโอกาสได้ เอส เอส อาร์ แต่รวมทั้งตัวละครแล้วก็การ์ดโอกาสออกการ์ดเยอะมากซึ่งผมเปิดไปการันตีได้แต่การ์ด ได้แต่การ์ดแล้วเกมนี้การ์ดมาตัวละคร คือได้การ์ดมาแม่งไม่มีความจำเป็นที่อะไรเลยเพราะว่าไม่มีตัวละครเล่นไม่ได้ต้องบอกก่อนว่าสมมุติผมได้การ์ดของ Silver Fang มาถูกไหม มันไม่สามารถเอาการ์ด Silver Fang ไปใส่ตัวอื่นได้เว้ยถ้าเป็น Black Clover มันเอาการ์ดตัวนี้ไปใส่ตัวนี้ได้ใช่ไหมเกมนี้ใส่ไม่ได้ มันจะเป็นการ์ดเฉพาะของตัวละครนี้เท่านั้นเปิดล็อกเอฟเฟกต์พิเศษปลดล็อกสถานะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเลยแต่มันจะมีการ์ดของปีศาจการ์ดของตัวละครบางตัวที่เราสามารถเอาไปใส่การ์ดตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บางตัวได้ประมาณนี้แต่มันจะล็อกไว้มันจะมีล็อกไว้ประมาณสี่การ์ดต่อตัวละครหนึ่งประมาณนั้นถ้าเป็นตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ นะถ้าเป็นตัวละครระดับ เอส อาร์ ใส่ได้สามการ์ดประมาณนั้น แล้วก็อย่างที่บอกครับถ้าคุณเปิดได้การ์ดเนี่ยมึงเลิกเล่นเลยไอ้เหี้ยเลิกเล่นเลยรี ไอ ดี ใหม่เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ครับมันไม่มีประโยชน์เหี้ยอะไรเลยบอกเลยว่ามันไม่มีประโยชน์เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ความเกลือของเกมนี้บัดซบมาก และในอนาคตเขาเขียนไว้ว่ามีโอกาสได้ระดับ เอส เอส อาร์ และสูงกว่าในอนาคตน่าจะมีตัวละครระดับ ยู อาร์ หรือไม่ก็การ์ด ยู อาร์ หรือไม่ก็ตัวระดับ แอล อาร์ มาเหมือนกันแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยมันยังสูงสุดแค่ระดับ เอส เอส อาร์ นะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยความเกลือเกมเนี้ยสุดแบบขั้นสุดเลยแต่ว่าข้อดีของมันคืออะไรรู้ไหมเพื่อนๆได้หนึ่งตัวละครมาไม่จำเป็นต้องทำดาวเยอะแยะเล่นได้เลยเก่งโคตรๆแต่ละตัวละครคือมัน มันเป็นเกมเหมือนสะสมตัวละครอ่ะมันจะมีการได้ตัวซ้ำมาประมาณห้าตัวเพื่อเอามาทำอัพดาวเหมือนกัน การ์ดก็เหมือนกันมันมีการอัพการ์ดห้าดาวอัพตัวละครห้าดาวเหมือนกับ Black Clover เลยคุณต้องมีตัวละครหกตัวกับการ์ดหกการ์ดเพื่อที่จะทำตัวละครสูงสุดห้าดาวเหมือนกันแต่เกมนี้มันจะมีการอัพถึงสองดาวสี่ดาวแล้วก็ ประมาณสามประมาณเนี้ยประมาณสองดาวห้าดาวมันจะมีเอฟเฟกต์พิเศษบางตัวละครอย่างเช่นเจนอสถ้าอัพสองดาวของผมโชคดีได้เจนอสมาสามตัวมั้งร่างคุณธรรม ได้สองดาวหรือว่าดาวเดียวผมจำไม่ได้อะเปิด turn มาเราสามารถแปลงเป็นสายโจมตีไกลได้เลยโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปโจมตีอ่าประมาณนั้นมันจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์บางอย่างเลยเพราะฉะนั้นเรื่องของการอัพดาวเนี่ยผมว่าอ่า One Punch Man World เนี่ยสำคัญกว่า Black Clover ด้วยซ้ำนะแต่อย่างที่บอกการ์ดมันเกลือมากความเกลือที่ผมให้สุดแบบสุดจริงใครเคยเล่นทดสอบมา มาคอมเมนต์ไอ้เหี้ยมันเกลือแบบยับเลยอ่ะคือผมเปิดกาชายังร้องอ่ะลองลองไปหาในในช่องผมได้นะครับผมมีการเปิดกาชาไว้อยู่ไอ้เหี้ยการันตีแล้วกูยังเสือกได้การ์ดกูแบบ <laughs> กูจะการันตีไปทำไมนะครับประมาณนั้นนะครับก็หลักๆคือจะประมาณนี้อันนี้คือข้อเท็จจริงเอามาพูดให้เพื่อนๆฟังแล้วกันนะครับเนาะก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ